มากับแม่กับมากับแฟนอะ่ะชุดที่ออกแบบก็จะไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันยังไงมากับแม่เนี่ยออแน่นอนแม่เป็นคนเลือกแบบถ้ามากับแฟนเนี่ยเช่นใส่รองเท้าเนี่ยแฟนใส่รองเท้าให้ลูกค้าเจ้าสาวโพเอมบางอุ่ยหลายคนคือทุกคนคลเลยม่้แฟนใส่รองเท้าให้เจ้าส,สาวพี่ก็ใส่ให้แฟนช่วยทุกอย่างเวลาจ่ายเงินแฟนก็จะเดินไปรูดบัตรให้อ่ะพี่ก็เป็นอันนี้มันเรียกว่าเป็น princess treatment น่ะ องค์ประกอบของการออกแบบชุดเนี่ยมันต้องมีเส้นสายของการตัดเย็บบางอย่างที่นำเสนอพลังงานที่เป็น princess energy ในขณะที่ผู้หญิงบางคนจะปรากฏตัวเป็นลุคแบบ the queen น่ะ the queen อคิไทยคือพลังงานของนางพญา<อ>ถ้าอย่างนี้เราจะไม่เอา princess silhouette ไปไปครอบลงไปใน the queen เพราะมันจะเหมือนเขาพยายามจะเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเขายกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย ลุคคาแรคเตอร์ของคนคนนั้นมันจะเป็นยังไงมั่นใจว่าถ้าลูกค้าจ่ายเงินสดจะมาคนเดียวและการมาคนเดียวมีนัยยะถึงพลังงานบางอย่างที่เขาจะปรากฏออกมาในสังคมที่เขาต้องการให้คนเห็นเขาเป็นยังไงเป็นเรื่องที่คุยแล้วสนุกเนาะเออใช่แล้วถ้ามากับแม่อ่ะถ้ามากับแม่ขำเลยอะ่ะถ้ามากับแม่แน่นอนว่าแม่จะเป็นคนตัดสินใจเออแม่จะเราบางทีการดีไซน์เราต้องทำให้แม่แฮปปี้ ซึ่งด้วยโครงเสื้อของโพเอ็มอะกับเสื้อผ้ายุคที่แม่เขาเขาตัดชุดของของโรงเรียนและพีอาจารย์พรศรีแม่แม่เรา <laughs> ถนัดอยู่แล้วส่วนใหญ่ถ้าลูกสาวมากับแม่มาที่โพเอ็มมักจะง่ายถ้าเจ้าสาวมาเดี๋ยวบางทีต้องการลุกแบบแซบเจ้าสาวแบบดีว่านางพญาอะไรเงี้ยบางทีเขาจะไม่ให้แฟนมาแล้วก็รู้อีกทีวันงานไม่ต้องมายุ่งอะไรกับชุดชั้นถ้าอัศนจูดแบบนี้มันจะรู้ว่าเราต้องเอาเส้นสายที่ ยิ่งทําให้เขามั่นใจมากขึ้นบางทีเจ้าสาวตัวสูงกว่าเจ้าบ่าว uh สูงกว่าแค่เซนเดียวแต่จะเป็นโจทย์แรกที่เจ้าสาวบอกเราเลยว่าเขาอะสูงกว่าแฟนหนึ่งเซนแล้ว uh คุณแม่แฟนคอนเซิร์นเรื่องนี้มากเขาใส่รองเท้าได้เต็มที่แค่หนึนิ้วหรือสองนิ้วเพราแฟนเดี๋ยวก็จะไปเสริมอะไร แม่แฟนสั่งมาว่าห้ามใส่รองเท้าสูงอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าคัสเตอร์เมคอัพโเอมทุกคนอาจจะชอบมามให้เราวิเคราะห์แล้วเราก็มาเขียนมาเรียงให้เป็นหลักสูตรที่ไปสอนเด็กไงซึ่งเขียนก็อุ้ใช้เวลาไม่มันยากวิธีการมองคนให้ลึกถึงจิตใจเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราทําเป็นหัวข้อแล้วเช็คลิสต์ได้บางทีมันเป็นจิตวิทยาที่ที่ไม่พูด